วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือไขมันดีแล้วก็ไขมันเลว นะครับ ถ้าเป็นไขมันเลวก็มีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองได้ นะครับ แอล ดี แอล เป็นไขมันเลวหรือว่าไขมันไม่ดี มันคืออะไร แอล ดี แอล ย่อมาจาก Low Density Lipoprotein เป็นไขมันที่ไม่ดีหรือว่าไขมันเลว มีความสัมพันธ์ชัดเจนกับการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมอง นะครับ เป็นไขมันที่สามารถทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดแดงแข็งตัวได้ ไขมัน แอล ดี แอล ทำหน้าที่ลำเลียงคอเลสเตอรอลทั้งหลายออกจากตับเข้าสู่กระแสเลือด ในร่างกาย หากคอเลสเตอรอลเหลืออยู่ในกระแสเลือด ก็จะสะสมเป็น ตุ่มเกาะอยู่ตามผนังของหลอดเลือดอะไรพวกนี้ทำให้หลอดเลือดแข็งตัว เกิดภาวะหลอดเลือดตีบนานเข้าก็ทำให้เกิดหลอดเลือดอุดตัน และส่งผลต่อการเกิดโรคความดันสูงโรคหัวใจขาดเลือดไตวายอัมพาตอัมพฤกษ์โรคหลอดเลือดสมองอะไรได้เลย แอล ดี แอล ไขมันเลวมาจากไหน หรือว่าไขมันไม่ดีเนี่ยมาจากอาหารจำพวกไขมันอิ่มตัว หรือว่า saturated fat ได้แก่ไขมันจากสัตว์ เช่นเนื้อหมูเนื้อไก่เป็นต้น ยกเว้นเนื้อปลา รวมไปถึงไข่เนยชีสน้ำสลัด สำเร็จรูปไอศครีมนมโฮลมิน เค้กคุกกี้เป็นต้น ไขมันอิ่มตัวยังได้มาจากพืชตระกูลปาล์มอีกด้วย เช่นน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวเป็นต้น นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวัง ที่ต้องเรียกว่าไขมันอิ่มตัวเนื่องจากโมเลกุลของ แอล ดี แอล จะประกอบด้วยออกซิเจน ไฮโดรเจน และคาร์บอนเรียงตัวกันแน่นจนไม่มีช่องว่างของโมเลกุลที่สามารถทำปฏิกิริยากับโมเลกุลอื่นได้อีก กับโมเลกุลอื่นได้อีก จึงเรียกว่าเป็นไขมันอิ่มตัวคือไม่ค่อยทำปฏิกิริยาแล้ว นะครับ อันนี้อันตรายมากไขมันอิ่มตัว นะครับ อีกพวกคือ ไขมัน จำพวก ไขมันมาจากไหนก็มาอีกอีกอีกกรณีคือมาจากไขมันทรานส์ ไขมันทรานส์นี้ทำให้ แอล ดี แอล สูงได้ เป็นไขมันไม่อิ่มตัวชนิดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ไม่เหมือนไขมันอิ่มตัวทั่วไป ไขมันทรานส์จะมี จะมีการเติมไฮโดรเจนเข้าไป นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดเป็นไขมันทรานส์ แล้วก็มีความเสถียรแล้วก็ คงทนแล้วก็ราคาถูก แล้วก็ ไม่เหม็นหืน เอามาทดแทนไขมันอิ่มตัวในการปรุงอาหารอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นมันอันตรายมาก ไขมันทรานส์ชนิดนี้ นอกจากนั้นไขมันทรานส์ยังได้จากสัตว์ เช่น สัตว์เคี้ยวเอื้องวัวควายอะไรพวกนี้ ซึ่งมันอันตรายน้อยกว่าไขมันทรานส์ที่จากอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นการนำอาหารมาใช้เป็นอาหารจะมีการแปรรูปนะครับ อย่างที่กล่าวแล้ว เติมไฮโดรเจนลงไปทำให้ไขมันไม่อิ่มตัว เปลี่ยนเป็นไขมันทรานส์ เป็นไขมันที่เป็นไข แล้วก็นำไปใช้ทำเนยเทียมหรือประกอบอาหารสำเร็จรูปต่างๆ เช่นครีมเทียมขนมกรุบกรอบกรุบกรอบต่างๆ ขนมที่มีมาการีนต่างๆ เป็นต้นนะครับ ส่วน เอช ดี แอล คืออะไร เอช ดี แอล ย่อมาจาก High Density Lipoprotein นะครับ เป็นไขมันที่ดี เป็นไขมันที่มีความหนาแน่นสูงนะครับ เราเรียกว่า เอช ดี แอล มันดีต่อหลอดเลือด เนื่องจากช่วยป้องกันไม่ให้คอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์และ แอล ดี แอล สะสมในหลอดเลือดแดง หากขาด เอช ดี แอล ในเลือดจะทำให้การเพิ่มโอกาส การเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองได้นะครับ แล้วเราสามารถเพิ่ม เอช ดี แอล ได้อย่างไรบ้าง ไขมันที่ดีเนี่ย การเพิ่ม เอช ดี แอล นั้นทำได้หลายวิธี เช่น หนึ่ง การออกกำลังกายที่มีการใช้แรงงานปานกลางหรือแอโรบิกอะไรพวกนี้ เป็นการออกกำลังกายที่ทำให้เหนื่อยจนเหงื่อออก และออกกำลังต่อเนื่อง สิบ นาทีขึ้นไป เช่นเต้นแอโรบิก ว่ายน้ำเดินเร็ววิ่งจ็อกกิ้ง เป็นต้น ควรออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที หรือทุกวันถ้าเป็นไปได้นะครับ อีกประการก็คือการควบคุมอาหารนะครับ ที่จะทำให้มีการเพิ่ม เอช ดี แอล การควบคุมอาหารที่มีแคลอรี่สูงเกินความจำเป็น แล้วก็ควบคุมการออกกำลังกาย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญพลังงาน เป็นการเพิ่ม เอช ดี แอล ได้ และควรเลิกสูบบุหรี่ เนื่องจากบุหรี่ทำให้ เอช ดี แอล ลดลง แล้วก็ที่สำคัญคือหลีกเลี่ยงไขมันทรานส์ เนื่องจากไขมันทรานส์จะไปเพิ่ม แอล ดี แอล ไขมันที่เลว แล้วก็ลด เอช ดี แอล ลง อาหารที่มีไขมันทรานส์มากก็ได้แก่ครีมเนยครีมมาการีนครีมเทียมต่างๆอะไรพวกนี้ดังกล่าวมาแล้ว ขนมกรุบกรอบต่างๆเป็นต้น เพราะฉะนั้นควรจะเลี่ยงนะครับ อีกประการก็คือเพิ่มอาหารที่มีใยอาหารสูงเช่นพืชผักต่างๆ และอาหารจำพวกธัญพืชต่างๆอะไรพวกนี้ หรืออาหารจำพวกเมล็ดธัญพืชไม่ขัดสี เช่นข้าวสมือข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ตโฮลวีตนักวิจัยพบว่าใยอาหารจำพวกนี้สามารถลด แอล ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์และสามารถเพิ่มไขมัน เอช ดี แอล หรือว่าไขมันดีได้ อีกอันนึงก็คือไขมันโอเมก้าสาม ไขมันโอเมก้าสามมีสามตัว ตัวที่หนึ่งคือกรดอัลฟาไลโป อัลฟาไลโปอิกแอซิด หรือว่า เอ แอล เอ พบมากในน้ำมันพืชบางชนิด และน้ำมันถั่วเหลือง ตัวที่สองก็คือกรดไอโคซาเพนทานิกนะครับ เพนตาอิโนอิกแอซิด อะไรพวกนี้ หรือว่า อี พี เอ นะครับ อีกตัวก็คือเรียกว่ากรด Docosahexaenoic acid อะไรพวกนี้ หรือว่า ดี เอช เอ นะครับ กรดไขมันตัวที่สองและสามพบมากในน้ำมันปลาทุกชนิด โดยเฉพาะปลาทะเล นะครับ ทีนี้ การรักษาโรคไขมันสูงอะไรพวกนี้ ปกติเราจะดู แอล ดี แอล หรือว่าปริมาณไขมันเลวเป็นหลัก นะครับ ถ้าปริมาณไขมันเลวมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ พวกนี้ควรจะรับประทานยาซะเพื่อลด แอล ดี แอล ลง นะครับ ถ้าอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ดูปัจจัยเสี่ยงว่ามี เช่นเป็นมีประวัติโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจในครอบครัวหรือเปล่า มีความดันสูง หรือว่าสูบบุหรี่ หรือว่าอ้วนไหม หรือว่าไม่ออกกำลังกายไหม ถ้ามันมีปัจจัยเสี่ยงพวกนี้ก็ควรจะรับประทานยาซะ นะครับ ในกลุ่มที่อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ นอกนั้นคนที่เป็นเบาหวาน ต้อง control ให้ แอล ดี แอล ต่ำกว่า หนึ่งร้อย นะครับ คนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจอะไรพวกนี้ ควรจะให้ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ให้ แอล ดี แอล ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ยาทั้งนั้น นะครับ ถ้าคุมอาหารมันได้ผลน้อย เพราะว่าเอฟเฟกต์จากอาหารมันแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ส่วนใหญ่เป็น เรื่องของ สร้าง ร่างกายสร้างจากตับมากกว่า ที่ทำให้คอเลสเตอรอลสูง แล้วก็ เกิด แอล ดี แอล สูงตามมาอะไรพวกนี้ นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ